โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาวันนี้เกม Mystical Spirits นะ ของค่าย Pg soft นะครับ เป็นเกมใหม่นะ เกมใหม่แกะกล่องเลย เดือนพฤษภานะ ตอนนี้ อ่ะ มานี่จะเพิ่มเสียง นิดหน่อย อ่ะ มาดูว่าแล้วการจ่ายเป็นไงบ้าง อ่า ตัวไฟจะจ่ายแพงสุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยอักษร ตามนี้แล้วก็มีตัวคูณนะ เก็บสะสมตัวคูณ โอ้ free spin สี่ตัวเหรอ อ๋อ สามารถซื้อ feature ได้นะเกมนี้ อ่ะ ซื้อ feature เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าบาท <coughs> bet หนึ่งบาทอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ bet สูงสุด สองพัน นะ แต่ว่า สองพัน จะไม่สามารถซื้อได้ เราต้องปรับลงมาเหลือ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เอาวันนี้ผมขอที่ bet <coughs> ห้าสิบแล้วกัน อ่า bet ห้าสิบ ห้าสิบหมุน ไปก่อน หุยหุยหุยออกสามตัว อ่ะ ตัวไฟมา ได้คูณ เอาติด วาย คิว คูณสี่ เอาได้ไฟอีก เอาสี่ร้อยแล้ว เอาหกร้อย เอา เอา เฮ้ย ตัวไฟแถวแรกมาไหมอุ้ย โดนไฟ แถวแรกดักหมดเลยป่ะ เอา scatter scatter เอา แตกดีแท้คูณมา คูณมา พี่น้อง เอา เกลือแล้วว่ะ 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 ไหลไป ไหลไป ไหลไปหน่อย เออ เออ พันหนึ่ง เอา กลับเท่าทุน เท่าทุน เท่าทุนเกมนี้อารมณ์เหมือนแบบอารมณ์ภูตจิ๋วนะ เดี๋ยวว่าเรียกว่าภูตจิ๋วก็ได้นะทุกคน ภูตไฟ ภูตน้ำแข็ง พวก scatter ไม่ออกเลย ตามหมุนสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมซื้อ feature bet สามสิบแล้วกันนะครับ อ่ะ ไป ซื้อ feature bet สามสิบอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบนะครับทุกคน ไป เหมือนกับว่าเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆหรือเปล่า เฮ้ยเหลือแปดหมุนแล้ว เฮ้ยวืดหลายหลายดอกกันนะ เกียแล้วไงเหลือห้าหมุนเกียแล้วไง เกียแล้วไงไอ้เหี้ย เข้ารายจ่ายจ่ายน้อยด้วย โอ้คุณผู้ชมเจ๊ง เจ๊งหนักมาก ผมไม่ไหลด้วยอ่ะ โอ้สองพันสองได้อยู่ร้อยเดียว เอา ขอเบ็ดสิบแล้วกันนะเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวจะได้ไหม เกมใหม่ช่วงแรกๆคืออย่างนี้ทุกรอบแหละ ผมโดนไอ้ปาร์ตี้สงกรานต์มาแล้ว <coughs> ตอนนั้นมันออกมาใหม่ๆผมเข้าไปเล่นเนาะ เจ๊ง แต่หลังจากนั้นก็ได้อยู่นะ หลังจากเกมไอ้ <coughs> หลังจากหลังสงกรานต์อ่ะได้อยู่ ไม่ไหลเลยอ่ะ โอ้หมุนธรรมดายังแตกดีกว่าอีกอ่ะ ไอตัวพูดไม่ออกมาเลยอ่ะ โอเคเกลือ สรุปเกลือนะครับทุกคน <coughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้ไม่แตกนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครเล่นตามผมผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างใต้คอมเมนต์ให้แล้วนะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า